ร่วมบุญ
เพิ่นมาก่อนเจ้าแล้วเพิ่นมา
นะครับในส่วนของ
ประชาสัมพันธ์ไปยังญาติธรรมที่หิวข้าวนะครับ
น้ำมนต์
ลูกมือยายจิ๊บนะครับ คุณยายจิ๊บนะครับหากได้ยินเสียงผมนะครับ
วันเดือนปีเกิดอายุครับผม
ครับลูกชิ้นนิ่มก็จะได้ ตกไปยังท้องทุกท่านนะครับ ยกเก้าอี้ก็ได้บุญเก็บขยะก็ได้บุญนะครับเพราะจิตที่ตั้งต้นว่าเป็นบุญจิตที่ตั้งต้นว่าดี นั่นก็จะได้
1 2 3ขอมุมแคบนิดนึงหนึ่ง เดี๋ยวพี่บอล
โรวัดยอดแก้ว
แถวที่ 2ข้างหลังนะครับนับ1 2 3 แล้วขย่งก้าวนะครับแถวที่ 2นะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายก็จะได้เดินทางมาที่พระธาตุหมื่นหินเสียงคือ เขาวงนะครับ นะครับที่จะ ให้การดูแลพระผู้เฒ่านะครับไม่ง่ายนะครับต้องนะครับจากผู้จัดงานนะครับบริเวณด้านหน้าประรำพิธีนะครับไม่ให้ จะไม่มีสิ่งใดๆที่จะไปกีดขวางต่อหน้าครูบาอาจารย์นะครับให้ครูบาอาจารย์ได้อธิษฐานมวลสารและพิจารณานะครับ ในความชราภาพขององค์หลวงปู่พวกเราจะสังเกตได้
5 ชั้นดินและ14ชั้นบาดาล ได้มาในวิหารที่หลวงปู่ท่านได้เขียนไว้ ในพระมหา ซึ่งเราก็ได้เห็นของป้าต้อย ตัวแทนของลุงมนอาคารเททุกท่าน ได้ร่วมกันถวายงานหลวงปู่ สองแต่บุญประทายข้าวเปลือกเป็นบุญที่ไม่อดอยากไม่ยากไม่จน เพราะว่าพระยาวานอนจะไปอยู่ที่หินสร้างมา4 ปี มาอยู่3 ตน หนึ่งในห้าอย่าง จำนวนหลวงปู่มหาธรรมยาม ผู้สร้างก็ได้ฝากความห่วงใยถวายฎีกาวัฒนาแรกนั่นก็คือ พระราชวัชระธรรมโสพล ครับเรียนเชิญนะครับสำหรับท้ายปีเก่า มาทำบุญ เทพผู้มีฤทธิ์ เพื่อจะมาปราบเป็นทหารเอกให้พระราม เมื่อที่ใน พร้อมๆกันโดยเป็นคำว่าสาธุดังๆ3 ครั้ง บริษัท ประจำองค์หลวงปู่พร้อมโดยท่านพระครูประธรรม มีหลวงปู่ด้วยนะครับคือพระที่เมตตา ผู้ใดได้รับรอยยิ้มจากหลวงปู่ด้วยกันทุกผู้ทุกคน แต่ผู้ใดพอเห็นให้เบิ่งอยู่ในจอเด้อ เบิ่งในจอบ่น้ำใจให้เบิ่งอยู่ในกล่องหอพยักกับหอดอน ที่เพจ ทีมงานได้ปรับตัวขออนุญาตเรียนเชิญครับ หลักชัยในมณฑลพิธี เคลื่อนมงคลในพิธี ที่จะได้ประกอบพิธีอัญเชิญเราเทพเทวดามาร่วมอนุโมทนา
ภควาคือสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
มาถวาย รังผึ้ง เห็นไหมก็เป็น ได้จุดเทียนน้ำพุทธมนต์ถวายพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับ โก ปัจจตังเวทิตาโพเวนโยเหติโส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอจุปฏิปันโน สาวกสังโฆยาทิทังชตาริปุริสยุคานิอาตปุริสโภคานาเอสภะคะ มังโวสัทธังอุตมังวรังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสะ สัพพมังคลัง คันตุสัพ ด็อกเตอร์ได้ตั้งสัตยาธิษฐาน อธิษฐานจิตเป็นที่เรียบร้อยในขณะที่พระสงฆ์โดยการนำเดมรดกสยามถวายให้หลวงปู่ได้ใช้ตามอัธยาศัยนะครับ3 ล้านบาทเป็นเบื้องต้น นี้ครับพระเดชพระคุณหลวงปู่ครับ ตุจเตชะสาชยเสติตนังราพังโสเทภะกยังสุขังตาโสติ ภวันตุเต ปะทัง โนกัมมังปณิ
โอเคครับอันนี้50 บาท50 บาท นี่เหรียญสาธุบารมีหลวงปู่
วันนี้นะครับจะประกอบพิธี
เหรียญทองคำนะครับเหรียญทองคำ
เททองหล่อหนุมานนำฤกษ์
พี่ต่อหน้าผู้สร้างพี่ต่อหน้าพี่ต่อหน้าพี่ต่อหน้าผู้สร้าง
พิธีพลีมวลสาร แต่ประกอบพิธีเป็นที่เรียบร้อยดีแล้วนั้น
สร้างถวายปู่
พระเดชพระคุณหลวงปู่
ปู่ให้เป็นของขวัญปีใหม่
นะครับพร้อมด้วยท่านเจ้าคุณพระอาจารย์ต้อง
เป็นครั้งแรกนะที่หลวงปู่ปังปังเด้อปู่
ท่าน
ให้คนทำมวลสารเนี่ยดูที่หน้า
หลวงปู่มหาธรรมยานก็จะได้เข้าสู่มณฑลพิธีปลุกเสกวัตถุมงคล
เริ่มเลย ทุกอย่างก็จะมีเนื้อเนี่ยลงไปหมด สวัสดีครับผม บอลนะครับวันลบเนนมณีนะครับ
สวัสดีครับผมบอลกำแพงขอนแก่นนะครับ
สวัสดีค่ะป้าสอยมรดกสยามค่ะ
ครับ
ขอถามเรื่องความเป็นมาของไอ้ หนุมานหมื่นหินหนะครับ
หนุมานหมื่นหินรุ่นแรกนะคะ จัดสร้างในวาระบุญประทานข้าวเปลือกค่ะ
เรานำวิชาของหลวงปู่ที่อยู่ในผ้ามหายันนะครับ อย่างนี้ครับ
ครับ
นี่คือผ้ามหายันของหลวงปู่จะเป็นวิชาของหลวงปู่
ครับ
ครับ
วิชาเอก
วิชาเอกของหลวงปู่นะครับเราเลยนำ จากผ้ามหายันสู่วัตถุมงคลซึ่งเป็นหนุมานหล่อ
เครื่องราง
เป็นเครื่องรางครับ ดีทางด้านไหน หนุมานของหลวงปู่เนี่ยนะครับดีทางด้านเมตตามหานิยมนะครับ ใช้แล้วนี่ครับ เขาเรียกอะไรเกี่ยวกับความเมตตาค้าขายเรื่องเงินเรื่องทองก็ดีนะครับ
มีความเชื่อโบราณ
นี่ความเชื่อของโบราณนะครับ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับ ตามคติโบราณเลยครับหนุมานทำอะไรสำเร็จทุกประการครับ
เดินทางมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยครับ ต้องบอกว่าเป็นการจัดสร้างในวาระแรกของวัดพระธาตุหมื่นหิน ซึ่งหลวงปู่ท่านก็เมตตาอย่างยิ่งครับที่ให้ทีมงานไม่ว่าจะเป็นพี่บอลพี่ต่อยเองเนี่ยนะครับสารงานต่อในเรื่องของหนุมาน เป็นสุดยอดเครื่องราง แห่งแดนอีสานก็ว่าได้นะครับ